ครับตามกันต่อเลยครับพี่น้องครับ
อะไรเงี้ยสร้างหมดได้ลูกเทพ
ทีมงานเหลืองหางขาวนะครับพี่น้องครับ เหลืองหางขาวครับ ผลงานเป็นจะได้นั่นลุ้น
เอาเฮียน้องเฮียน้อง
ครับเหลืองหางขาวครับ
ไหวมากเราจะดิกำลังสีหายอยู่ เอาที่งานกุ้งอีสานนะครับต่อจากเหลืองหางขาวเข่าฐานได้ทางกุ้งอีสานนะครับ
ตามมาต่อเลยครับพี่น้องครับก็ทีมงานเหลืองหางขาวนะครับสามสิบห้า หกสิบห้านะครับ ผลงานสิเป็นจะได้นั่นลุ้นกันชมกันครับ เหลืองหางขาวครับ
ทีมงานเหลืองหางขาวนะครับที่เรียกคนที่ไทยประกอบกับสายไฟ เรียกคนที่ไทยขอร่วมจัดฐานบอกกล่าวเจ้าที่สถานที่เรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับ เหลืองหางขาวบวกลูกเทพ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ทำคะแนนได้หลาย ขอทีมงานสองโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลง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 ไปไปไป ไปได้นะครับพี่น้องครับ ดูเดือดรุนแรงมากๆนะครับพี่น้องครับเหลืองหางขาวนะครับ ล่างไปลูกล่างไปล่างไป
เหลืองหางขาว
ล่างไปลูกล่างไปล่างไป ก็ดีมากๆนะครับพี่น้องครับ
นี่ท่านรอ หมดเวลา
อ่าเขาข้อแล้วนะครับพี่น้องครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับเหลืองหางขาวนะครับ รอดระบบหางนะครับพี่น้องครับ สวยงามมากๆนะครับ
ธรรมดา
หางดีครับ ตามมาชมครับ
ขอโยกไปก็โตเบาๆนิ่ม
ลุ้นการทีมงานเหลืองหางขาวนะครับพี่น้องครับนะครับ ครับทีมงานเหลืองหางขาวครับ
ๆของปานสอนยังชุ่มหน่อย ร้อยผ่านไป บักไฟโบราณ
มองที่อื่นเลยมองที่อื่น
เอากลับมาได้ท่าน
ครับเรดาร์
กลับมานะครับบักไฟคิวต่อไป นี่คือบักไฟย้อนยุค
เหลืองหางขาวครับนะครับทีมงานเหลืองหางขาวครับพี่น้องครับ
อีสานนะครับกลับมา
ไม่ไทยน้ำแน่
เล่นกันเล่นกัน เลขหกนาทีบ่ธรรมดา
เอาแป้งปลาหนาในที่ละนั่น เอาแป้งปลาหนาเนี่ยเอาแป้งปลาหนาเนี่ย
ร้อยสี่สิบผ่านไป
ครับร้อยสี่สิบพันนะครับเหลืองหางขาวครับ ลุ้นกันเลยครับ
เบิ่งไปเรื่อยๆ
เหลืองหางขาวครับนี่สุดยอดมากๆเลยครับพี่น้องครับวันนี้ครับ
ก็ได้แล้ว
ร้อยเจ็ดสิบพันไป
งานโอ้
ขออีกสองร้อย ตำแหน่งห่างในบานเงินครึ่งเดียว อ่ะ เท่าที่ กะทิอ่ะคำนวณนะครับ ตอนนี้ได้ สามร้อยสิบห้านะครับ จากหันลงมาอีกอีกหกสิบเจ็ดสิบวินะครับบวกเอาบัตร นี่อยู่ในป่าออกพื้นแจ้งๆขึ้นมาหน่อยหนึงนะครับสามสีผ่านไป พี่น้องกับถ้าเบิ้งขีดขีดเป็นเส้นสองตัดขีดไว้นะครับ ตอนนี้หางขึ้นต่ำแล้วเนี่ย ตาปอบชัดเจนนะครับ นะเบิ้งสามเส้นสามขีดน้อยๆนะ
เหลืองหางขาวสุดยอดครับ
สามร้อยห้าสิบพันไป เลขสูงสุดเท่าไหร่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบ่กินงอดขนนะครับ อ่ะ ยา